สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้ครูพี่โบนะคะ ก็มาพบกับน้องๆ เพราะว่ามีเทคนิคในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยมาฝากน้องๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ระดับชั้นม หก พี่โตของโรงเรียนนะคะ การที่เป็นพี่โตของโรงเรียนเนี่ยมันมาด้วยอะไรบ้างนะคะ มาด้วยภาระต่างๆ ทั้งงานทั้งการบ้าน ทั้งโครงงานนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้นำทางด้านต่างๆ ใช่ไหม และยังไม่พูดถึงการเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ดังนั้นในขณะนี้นะคะ หลายคนเนี่ยก็คงสับสนและก็หมดกำลังใจว่าเราจะทำตัวยังไงดีในสถานการณ์แบบนี้เพื่อเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยไปในขณะเดียวกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะครูพี่โบอยากจะให้ทุกคนตั้งสติก่อนเลยว่า ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำในหนึ่งสัปดาห์มีอะไรบ้าง อย่างเช่นทุกคนนะคะบอกว่าอ่าเรียนออนไลน์จันทร์ถึงศุกร์เคลียร์งานนะคะ หลังจากนั้นเรามีเวลาว่างยังไงบ้าง ซึ่งหลายคนพอเจอปัญหาภาวะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีเวลาที่น้อยลงกว่าปกติ ดังนั้นนี่คือสิ่งสำคัญอย่างแรกเลยคือเรื่องของเวลานะคะ เราต้องสำรวจก่อนว่าเรามีเวลามากน้อยแค่ไหนในการแบ่งในการทบทวนเตรียมพร้อมสู่การสอบได้นะคะ อย่างที่สองค่ะ สำรวจความชอบของตัวเอง น้องๆหลายๆคนเนี่ยถ้าไปโรงเรียนนะ เราจะรู้เลยว่า เออ เราได้ยินพี่คนนี้พูดมา พี่คนนี้กลับมาแนะแนวน้อง หรือว่ารุ่นพี่กลับมาแล้วก็มาเล่าให้ฟัง หรือว่าคุณครูเล่าให้ฟังเรื่องนี้ เรื่องรุ่นพี่คนนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เราไม่ได้เจอ เราไม่มีโอกาสได้เจอ ดังนั้นเนี่ยแรงบันดาลใจหรือว่าแรงกระตุ้นบางอย่างเนี่ยมันจะหายไป และสิ่งที่จะได้กลับมา มันก็คืออะไร ความไม่มั่นใจ ความว่างเปล่า ความไม่แน่ใจว่า แล้วฉันเนี่ยจะสอบเข้าอะไรดีนะคะ ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ย ครูพี่โบจะแนะนำเทคนิคสำคัญในวันนี้ก็คือว่า อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองเลือกคณะที่ตัวเองชอบ สักสี่คณะ และลองเลือกสาขาจากคณะนั้นๆ อีกสักคณะละสองสาขารวมทั้งหมด แปด สาขาด้วยกัน เลือกยังไง สมมติครูพี่โบนะคะ ชอบภาษาไทยใช่ไหมคะ ครูพี่โบก็ต้องเลือกอักษรศาสตร์ ไม่ก็มนุษยศาสตร์ ไม่ก็ศิลปศาสตร์ ในสามชื่อคณะนี้จริงๆแล้วก็คือคณะที่มีขอบข่ายการเรียนเหมือนกัน ครูพี่โบก็จะมาเจาะดูว่าจะเลือกสาขาอะไรดี ตอนนี้เนี่ยชอบภาษาไทยใช่ไหมอ่ะหนึ่งคือภาษาไทย สองชอบอะไรดีนะ วรรณคดีไทยนะคะ เราก็จะได้สองสาขาหลักแล้วคือหนึ่งสาขาวรรณคดีไทยกับสาขาภาษาไทย หลังจากนั้นต้องมาคิดดูว่าถ้าเกิดอยู่ๆเนี่ยเราเปลี่ยนใจขึ้นมาในเทอมสอง เราจะเลือกสาขาอะไรดี เลือกคณะอะไรดี ต่อมานะคะ อันดับที่สองเนี่ย สมมติครูพี่โบต้องมานั่งเลือกว่าครูพี่โบจะชอบอะไรใช่ไหม เอาเป็นคณะนิเทศศาสตร์แล้วกัน ทีนี้พอเป็นนิเทศศาสตร์ก็ต้องมาดูว่าเราจะเป็นโฆษณา เราจะเป็นอะไรดี เป็นพิธีกร หรือจะเป็นยังไงดี หรือจะเรียนทางด้านเบื้องหลัง จับอุปกรณ์ต่างๆ พอต้องมาคิดว่าเราจับอุปกรณ์ต่างๆ เราก็ต้องมานั่งนึกอีกว่าที่ไหนที่เราจะได้สัมผัสอุปกรณ์นั้นจริงๆ อ่า ใช่ไหมคะ บางที่เนี่ยมหาวิทยาลัยเอกชนก็ก็มีการสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะทันสมัย หรือปัจจุบันนี้มีหลายมหาวิทยาลัยที่สนับสนุนทางด้านอุปกรณ์ของเด็กๆด้วยนะคะ เราก็ต้องไปหาข้อมูล ต่อไปอันดับที่สาม ภาษาก็มาแล้ว นิเทศก็มาแล้ว แหวกแนวแล้วกันขอไปทางด้าน รัฐศาสตร์ ทางด้านการปกครองนะคะ เราก็ต้องมานั่งเลือกอีกว่าเราจะเป็นรัฐศาสตร์สาขาอะไร เช่นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือจะเป็นการปกครองง่ายๆนะคะ อันดับที่สี่นะคะ ก็ต้องเลือกอีก ลองเลือกแบบนี้นะคะ สักสี่คณะดู ทำไมครูพี่โบถึงต้องให้เด็กเลือกรู้ไหมคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเทอมที่สองเนี่ย เราจะมีการเปลี่ยนแปลงความต้องการของเราหรือเปล่า หรือว่าเราจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายหรือเปล่า หรือว่าคะแนนเราจะไปถึงหรือเปล่านั่นเองนะคะ ดังนั้นน้องๆจะต้องมานั่งคิดก่อนนะคะว่าสี่คณะที่เราจะเลือก แล้วก็สาขาย่อยๆของมันเนี่ย เรามีความชอบจริงหรือเปล่า อันดับที่สามนะคะ หลังจากที่เราได้เลือกสาขาวิชาที่เราชอบใจแล้วเนาะ สักแปดสาขาวันนี้ครูพี่โบบอกไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องมาดูว่าสาขานั้นๆเนี่ยจะต้องใช้อะไรในการยื่นสอบเข้าบ้าง อย่างเช่นบางคณะใช้ แกด แกดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันบางคณะใช้ แพท แพทกี่เปอร์เซ็นต์ และ แพท อะไรบ้าง แพทหนึ่ง แพทสอง แพทสาม แพทครู อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคณะใช้เก้าวิชาสามัญเยอะบางคณะใช้เกรด บางคณะใช้การสอบโดยการยื่นพอร์ต บางคณะสอบตรง อะไรเงี้ยนะคะ นั่นคือสิ่งที่ต้องไปเตรียมตัวต่อ ดังนั้นในเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนตรงนี้เนี่ย เราจะต้องมีการวางแผนแล้วว่า หนึ่ง โรงเรียนเนี่ย เราจะต้องทำงานโรงเรียนด้วยนะ ต้องเรียนหนังสือที่โรงเรียนด้วยนะ ต้องมีการสอบด้วยนะ สอง เวลาที่เหลือจะต้องเตรียมโฟกัสตรงนี้ เราจะแบ่งเวลายังไงมากน้อยแค่ไหน และเราจะต้องทดสอบทบทวนยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่สี่ค่ะ กำลังใจค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มันเป็นสถานการณ์โรคระบาดเนี่ย คุณครูเข้าใจว่ามันค่อนข้างจะเครียดมากๆกับการที่ต้องอยู่ในภาวะการบางทีออนไลน์ตลอดมันเครียดเนาะ หรือว่าการต้องเจอ เอ่อ เพื่อนอัปเดตตัวเองว่าอ่านนู่นอ่านนี่จบไปแล้ว ในขณะที่เราเนี่ยเรายังต้องแบบอาจต้องช่วยงานที่บ้านนะคะ หรือว่าจะต้องมีกิจกรรมอื่นๆที่ที่อยู่ในบ้านเนี่ย บางทีแบบเวลาเนาะ หนึ่งคือเวลา สองคือความ ความเงียบนะคะ ความเงียบของบ้าน หรือความเป็นส่วนตัวเนี่ย มันก็อาจจะทำให้การได้ทบทวนหนังสือ หรือว่าการได้มีเวลาในการจัดการต่างๆส่วนตัวน้อยลง ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คืออย่าหมดกำลังใจ พยายามหาเวลาให้ตัวเองให้ได้นะคะดังนั้นนะคะ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะคะ น้องๆสามารถที่จะหาวิธีการในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะคะ อย่าท้อใจว่าเราเนี่ยเป็นเด็ก ม หก ยุคโควิดนะ ต้องผ่านไปได้สำหรับปีนี้นะคะ แล้วบางครั้งครูมีความรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ลดเวลาในการเดินทางนะคะ ลดเวลาต่างๆที่เราต้องอยู่บนท้องถนน หรือว่าลดเวลาต่างๆที่เราจะต้องต้องไปทำกิจกรรมที่มันไม่จำเป็นอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้เวลาตรงนี้เนี่ยนะคะในการโฟกัสตั้งใจกับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้นะคะ ในคลิปต่อไปนะครูพี่โบจะมีการแนะนำคณะต่างๆ มาเล่าสู่กันฟังให้น้องๆเป็นไอเดียเนาะ เผื่อว่าจะสามารถช่วยเด็กๆในการตัดสินใจเลือกคณะได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันนั้นสู้ๆค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ